มันจะไม่ค่อยดีไปทางไปวัด
อันนั้นรถอะไรพ่อ รถงานเปล่า
ฮะ
รถงานเปล่า อ๋อ
เนี่ย
รั้วเขา
รั้วเขา เขาวัวเขาควายเขา
นู่นน่ะที่ไฟที่สีนะ
นั่นแหละ
ตรงไปได้ใช่ไหมพ่อ
ตรงเลย ไปเด้อ
ว้าว มีคนอยู่อ่ะ
รถผมไม่ได้
มีคนอยู่ไหมอ่ะป๊าป๊า
คนก็หลายอยู่นั่นเนี่ย ย่านิ่มกับปู่ศรีก็อยู่นั่น
วัดเขาเฮ็ดตอนไหน โอ้
เดี๋ยวไปถ่ายรูปไว้
นี่ ดู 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 วัดเนี่ย ว้าว สวยจัง ทางเข้าแย่มาก โอ้ โอ้ ไฟมอไซค์
เริ่มกลับแล้ว
โอ้ย
ก็จอด ไม่ต้องเข้าไปข้างในแล้ว จอดริมถนนเอา เลี้ยวซ้าย